สวัสดีครับ ผมร้านโกโก้มิวสิกนะครับ ก็วันนี้นะครับนำไมค์สายมาใหม่นะครับ เสียงเหมือน AD4D PRO นะครับ แต่เป็นไมค์สายนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูหัวกันนะครับ หัวเงินตัวใหม่ล่าสุดมีน้ำหนักเยอะนะครับ ไมค์เนี่ยครับ นี่ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาพูดก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีสายสายแถมนะครับ แต่อุปกรณ์เยอะนะครับ ก็มีกระเป๋าแล้วก็ที่อันนี้นะครับ เป็นของชัวร์หมดเลยนะครับ แล้วก็บัตรรับประกันนะครับ อ่า นี่ครับบัตร ตัวนี้นำเข้ามาใหม่นะครับ เหมือน AD4D PRO นะครับ น้ำเสียงนะครับ แล้วก็มีน็อตนี่ให้นะครับ เอาไว้ต่อกับ อ่า คือว่าเอาไว้ล็อกกับอันนี้นะครับ ที่จับ เดี๋ยวมาดูเสียงกันนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไมค์ตัวละ พันบาทนะครับ รวมส่งครับ หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูเสียงกันครับ รุ่นนี้ไม่มีสวิตช์นะครับ เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนื้อเสียงหนาจริงๆนะครับ ผมรับประกันนะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เปิดแฟลชนะครับผม อ่า เนื้อเสียงประมาณนี้นะครับ ออกโทนหนานะครับผม รุ่นไม่มีสวิตช์นะครับ ตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า ท่านใดสนใจทักมานะครับ ก็ ฝากร้านโกโก้มิวสิกด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ